สวัสดีครับ เพจขายที่ดินราคาถูกชัยภูมิและทั่วประเทศครับ วันนี้ผมพามาดูที่สวยๆครับ 17 ไร่ แบ่งไว้ 4 ล็อกครับ ล็อก A1 4 ไร่ A2 4 ไร่ A3 4 ไร่ A4 5 ไร่ครับ ติดถนนลาดยางชนบทนะครับ ระหว่างตำบลสู่ตำบลก็คือตำบลโคกกุง จะไปที่ตำบลนาหนองทุ่มครับ ติดถนนเส้นนี้เลยนี่ครับ หน้ากว้างๆมีน้ำมีไฟเรียบร้อยนี่ครับ มีไฟฟ้าสายไฟแล้วก็ข้างล่างก็เป็นท่อประปา อันนี้ผมถมด้านหน้าไว้ปรับสวยๆให้มันสะอาดตาเรียบร้อยแล้วครับ ส่วนด้านในก็จะเป็นทุ่งนานาสวยๆเลยครับ ขออภัยในเสียงรถวิ่งผ่านนะครับ เพราะว่าถ่ายแบบเร็วๆเลย ด้านในก็จะเป็นทุ่งนา ผมบินโดรนไม่ได้ครับ ตอนนี้ก็คือทางรัฐเขาบอกว่าห้ามถ่ายบินโดรนก็เลยงดถ่ายก่อน ดูภาพพื้นดินไปก่อนครับ เนื้อที่ก็จะนู่นครับจากต้นไม้ตรงนั้นครับ เข้าไปนู่นเข้าไปลึกๆครับ จะมีภาพถ่ายทางอากาศก่อนหน้านี้ที่ผมถ่ายไว้อยู่ครับ มันจะมีที่ผมทำเป็นล็อกไว้ล็อกละ4ไร่ครับ A1 A2 A3 A4 ล็อกละ4ไร่ ถ้า4ไร่ก็หน้ากว้างก็40 เมตรครับ จากนั้นมานี่ 40 เมตรแล้วก็ตัดเข้าไป แล้วก็ล็อกนี้ก็เหมือนกัน แล้วก็ล็อกต่อไป แล้วก็ล็อกต่อไปนะครับ หรือถ้าใครอยากได้ทั้งหมดก็มีราคาให้กันครับ 17 ไร่ 1 งาน เนื้อที่ทั้งหมด 17 ไร่ 1 งาน สวยมาก ด้านหลังก็จะเป็นวิวภูเขานะครับ วิวภูเขานี้ก็คืออนาคตก็เป็นอำเภอพระธาตุชัยภูมิ ที่เรามองเห็นนี่ก็คือท่ามะไฟหวานนั่นแหละครับ เขื่อนลำปะทาวนะครับ ขึ้นไปนี่ก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวมอหินขาว พระธาตุชัยภูมิลำปะทาว ป่าโปงพันปี มีเยอะครับ อนาคตก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวเป็น unseen ของจังหวัดชัยภูมิ ส่วนการเดินทางสะดวกสบายครับ ถนนเส้นนี้ก็คือออกไปที่แก้งคร้อแค่ 12 กิโลเมตรครับ แล้วก็ลาดยางเส้นนี้ก็จะไปที่ตำบลนาหนองทุ่ม ตำบลนาหนองทุ่ม บ้านนาแก ก็จะมีสวนน้ำวิชิตชัยนาหนองทุ่ม เพราะว่าในหมู่บ้านตำบลนาหนองทุ่มจะเป็นตำบลใหญ่ขนาดใหญ่นะครับ เจริญเรียบร้อยแล้ว มีเซเว่น มีโลตัส มีทุกอย่าง ส่วนที่ดินแปลงนี้จะตั้งอยู่ที่บ้านหนองแวง ตำบลโคกกุง อำเภอแก้งคร้อ ห่างจากตัวแก้งคร้อ 12 กิโลเมตร ห่างจากตัวจังหวัดชัยภูมิ 50 กิโลเมตร ห่างจากท่ามะไฟหวานลำปะทาว 15 กิโลเมตรนะครับ ตรงนี้เลยครับขึ้นไปที่บนเขา 15 กิโลเมตรก็ถึง สถานที่ท่องเที่ยวมอหินขาวอะไรต่างๆ นานามีหมด ส่วนถนนก็เป็นทางที่ชาวบ้านสัญจรเป็นถนนรพช เป็นของทางหลวงชนบทนะครับ ด้านหน้าแปลงที่ดินก็ติดกับถนนทั้งหมด ทุกแปลง ในสี่แปลงนี่สี่ล็อกที่ผมแบ่งไว้นี่คือ ติดถนนลาดยางทุกแปลงทุกล็อก แล้วก็มีไฟฟ้าทุกแปลงทุกล็อกมีน้ำประปา ทุกแปลงทุกล็อกอยู่ด้านหน้าเลยครับ ผมถมดินไว้นะครับ ขุดนิดเดียวก็ต่อน้ำเชื่อมใช้ได้ ส่วนบ้านที่อยู่นี้ก็คือเดี๋ยวออกพรรษาเสร็จก็จะรื้อออก เป็นของบ้านเจ้าของเดิม นะครับ ผมซื้อแล้วแต่ว่าให้อยู่ก่อน เดี๋ยวออกพรรษาแกก็จะรื้อออกไปสร้างใหม่ ครับแกไปสร้างใหม่ ที่อื่น ก็จะเป็นที่โล่งเปล่าทั้งหมด แล้วก็มีที่ทำนา ทุกล็อกก็จะมีที่นา หรือถ้าใครอยากได้ทั้งหมดก็ ยกให้ทั้งหมดเลย ยกโฉนดไปเลย 17 ไร่ หนึ่งงาน แต่ถ้าใครอยากได้แค่ 4 ไร่ก็คือ 800,000 บาท ล็อกละ 800,000 บาท ก็เฉลี่ยก็ตกไร่ละ 200,000 บาท ติดถนนลาดยางแบบนี้ หันหน้าไปทางทิศตะวันออกสวยๆถ้าทำบ้านก็คือไม่แดดร้อน บ้านก็จะหันหลังให้ภูเขาก็จะเห็นวิวภูเขา ด้านหน้าก็หันไปทางทิศตะวันออกก็คือถูกหลักฮวงจุ้ย ถ้าซื้อกับผมก็ไม่ต้องถมเยอะครับ ถมเท่าแปลงนั้นก็ได้นะครับ ถมเท่าแปลงนั้นนะครับ ชาวบ้านถมอย่างนั้นเลย ที่ก็อยู่นั้น แปลงนี้ไม่ต้องถมเลยเนี่ยเพราะว่ามีถมไว้แล้ว แปลงนี้ก็ถมนิดหน่อย แล้วก็สามารถทำบ้านได้เลย นะครับ แต่ว่าบ้านเดิมของชาวบ้านแกทำเลยแบบบ้านๆไม่ได้ถมก็อยู่ได้ไม่ท่วม เพราะว่า น้ำมันก็ลงไปทุ่งนานั่นครับ เต็มทุ่งนามันก็ไปนู่นครับ ออกไปทางโรงเรียนไปนู่น อันนี้คือทางน้ำ นะครับ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อมาครับ 0942653530ผมย้ำพิกัดให้อีกทีก็คือบ้านหนองแวง ตำบลโคกกุง อำเภอแก้งคร้อ จังหวัดชัยภูมิ เป็นที่ดินโฉนดนสสี่จ ราคา ไร่ละ 200,000 บาท ถ้าใครเอา 8 ไร่ ก็1.6 ล้าน ถ้าใครเอา 4 ไร่ก็800,000ถ้าใครอยากได้เท่าไหร่ก็มาคุยกัน เดี๋ยวผมแบ่งเป็นโฉนดให้ นะครับ ขอบคุณครับ